สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเราค่ะ วันนี้เราจะมาทำเจลใช้กันนะคะ เจลสูตรนี้ค่ะ จะช่วยเรื่องการปรับสภาพสีผิวนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วยังจะช่วยเรื่องริ้วรอยได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันในคลิปนะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ภูพิคเมืองหละปูนนะคะ เรามาดูวัตถุดิบของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้มันฝรั่งค่ะ แล้วก็จะมีเจลว่านหางจระเข้นะคะ มันฝรั่งนะคะ มีคุณสมบัติช่วยขจัดความมันส่วนเกินค่ะ ลดการอุดตันของผิวนะคะ แล้วก็ช่วยปรับสภาพสีผิวให้สว่างกระจ่างใสด้วยนะคะ ลงมือทำกันเลยนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราจะขูดมันฝรั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะคั้นเอาแต่น้ำค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้กระชอนค่ะ มากรองเอาแต่น้ำนะคะ มากรองมันฝรั่งที่เราขูดไว้ค่ะ ได้แล้วนะคะ น้ำมันฝรั่งค่ะ วัตถุดิบต่อมานะคะ ก็จะเป็นเจลว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ จะให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวค่ะ และยังคงความอ่อนนุ่มให้แก่ผิวนะคะ จะใช้เจลแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้เจลว่านหางจระเข้แบบสดๆ แล้วเรานำมาปั่นก็ได้นะคะ เตรียมชามผสมค่ะ จากนั้นนะคะ ในขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันฝรั่งลงไป สองช้อนชาค่ะ แล้วก็เป็นเจลว่านหางจระเข้อีกสองช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เจลสูตรนี้นะคะ ช่วยปรับสภาพสีผิวค่ะ ลดจุดด่างดำนะคะ และก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะ จึงทำให้ผิวใหม่ออกมานะคะ สดใสเปล่งปลั่งและดูอ่อนนุ่มอีกด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หากระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะ มาตักใส่เก็บไว้ใช้ค่ะ ในการเก็บรักษานะคะ เราก็จะเก็บไว้ได้ราว ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ วิธีการใช้นะคะ ก็ทาเจลบางๆให้ทั่วใบหน้าค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ สูตรนี้ดีค่ะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวมันหรือว่าผิวแห้งกร้านค่ะ ในเจลนี้นะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำและผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวของเจลค่ะ ก็จะช่วยเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยค่ะ จึงทำให้ผิวออกมาอ่อนวัยอีกด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเราค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ